เอาละครับ จังหวะนี้บักเอิร์ธจะมาโดดน้ำโชว์ควยนะครับ เอิร์ธโดดน้ำให้ดูเลยนะครับ โดดไปแล้วนะครับ ขอข้ามฟากครับ ข้ามฟากตรงไหนก็ได้นะครับ เอิร์ธข้ามฟากโชว์นะครับผม เจอครับ ขอข้ามฟากแบบจุดลึกๆ หน่อยครับผม ให้ทุกคนดูนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ โอ้ ขาไม่ขึ้นนะครับ เอาใหม่นะครับ ขาไม่ขึ้นครับ โอเคครับ เริ่มได้ครับ จังบักสังมากเลยนะครับผม โอเคครับ ต่อไปตาผมข้ามฟากนะครับ เอิร์ธต้องถือให้ โอเคครับ ตาผมข้ามฟากแล้วนะครับ ผมขอตรงนี้เลยนะครับ โอ้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ เป็นไงครับ โอเค ก็พอเท่านี้แล้วครับผม สำหรับการโดดน้ำโชว์ควยนะครับผม